บทที่หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาพาราณสียัง วิหรติอิสิปตเนมิ คาทาเย ตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสี เท วาเม ภิกขเวอันตาปปชิเตนานาเสวิตพายโยจายัง กาเมสุกามาสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปโปทุชนิโกอนาริโย อนาถสันหิโตโยจายังอัตตกิลามานานุโคทุโคอะระอนาริโยอนาถ สันหิโต เอเตเต ภิกขเวอุโภกันอันเตอนุปะคัมเมมามัชฌิมาปฏิปทาตถาคาเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติกตมาจะสาวิกเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสามายาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติอายาเมวะอริโยอัทังกิโกมาโคเสยาทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัปปันโม สัมมาอาชีโวสัมมาวายโยสัมมาสติสัมมาสมาสมาธิ อายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายาอภิญญายาสัมโพธายานิพพายะ ยังวัตติอิทังโคปานาภิกขเวทุกขังอะไรอริยสัจจังชาปิติทุกขา ชราปิทุกขา มรทัมชัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกันโทมานาสุปายาสาปิทุกขาอิปิเยหิสัปปายโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโคยัมปิปิชังนะลาภาติติมปิทุกขังสังกิตติตาปัญจุปาทานาขันธาทุกขา อิทังอิทังโคปนาภิกขเว ทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภควิกานันทิราคะสหคตาตระตราภินันทินีเสยทิทังกามาตัณหาภควันเต ภิวะตัณหาอิทังโคปนะ ภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวาตัณหายาอเสสาวิราคานิโรโธจาโคปนิ นิสสะโคโมติอนาลักโพโยทีฆังโยปนาภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมาโกเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมายาชีโวสัมมาวายาโวสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุ สุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชชาอุทปาติอากาโล โกอุทปาติตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตตุเสสุธัมเมสุจักขุอุปาอุทปาติญาณังอุทติปาติปัญญาอุทปิ อุทปาติวิชชาอุทปาติอะโลโกอุทปาติตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุติเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาติญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโกโลอุทปาทิอิทังทุกขังสะ ขะสามามุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตตุสัมธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุหโทหโยอริยสัจจังปหาตาเพตติเมภิกขเวปุเพอนาสุนุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอิระสัจจังอริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเวปุเพอนานุ สุเตตุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังเมภิกขเวปุเพอานานุสุเตตุธัมเมสุจักขุอัฏฐปิทานาญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตพันธิเมภิกขเวปุเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโนโรโทอริยสัจจังสัจจิชะติตันติเม ภิกขเวปุเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังสุทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเว ภิกขเวปุเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเม ภิกขเวปุเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอทุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรคทามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุเพอานานุสุเตตุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวากี ยาวากีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตัง วาทะสาการัง ยะถาภูตังยายานะ ทัสสานังนาสุสุวิสุทธังอโหสิเนวะดาวาหัง ภิกขเวสเทวะเกโลกาสมราเกสรันมัตเกสัสสมะพรัมมณิยาปัจจยาสเทวนุสสายาอนุตตรังสัมมาสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิงยาโตจะโคเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริตตวัง อวาสการังยาตาภูตังญาณทัสสนังสุทธิสุทธังอโหสิอาทาหัง ภิกขเวสเทวะเกโลกาเลสเทวะเกโลเกสมาระเกสรามะเกสสมณพรัมมณิชาปัจจายะสเทวะมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนเมทัสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิ เมวิมุตติอายะมันติมาชาติ นัตถิทาตินุปปะโวติอิทัมมโวจะทะภควาอัตตาเมนะปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันหุงอะ อมัตมันจะปานะ เวยากรันอสมิงพัญญามาเน อายัสมันโต โกนทัญญสะวิรชังวีตมัสสังธัมมจักขุอุปปาปิยัน กิจิ สมุทวะธัมมังสัมพันธังนิโรธมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกปุมพากุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิขเท ทาวะทาเยอนุตรัง ธัมมกัจจังปวัตติตัง อัตตปิวัติยังสมเนนวา วราเนนวาเทเนวันเม มารานะวารัมุนาวาเกนะจิละวาโลกัสมินติกุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาตาตติงสีเทวาสัทธเมสุสาเวหุง ตาติติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธามานาสุตวาเวสุงยามานังเทวมานังสัทธังสุตวาดุสิตาเทวาสัทธามานุสสาเวสุง ดุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรามนิมมิมิตวรสวัตติเทวาสัมสัมธมานุสสาเวสุงปรานิมมิตาวาสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวารัมมกายิกาเทวาสัทธมานุสสาเวสุง เอตัมภควตาภานาลสีอิสิปเตนะมิคทา เยอนุตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสมะเนนาวาราระเมนะวาเทวนะวาเมเลนะวารันมุนาวาเกนะจิวาโรกัสมินติอิติหะเตนะชะเนนะเตนะโมหุเตนะยาวะรัมมะ โลภาสโทธัมอภูคัจจิอายัญจะทัสสะสัตสีโลกธาตุสังกัมปิสัมกัมปิ สัมปเวทิอปมโนอ โอราโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อัทโกภควาอุทานังอุทานิสี อัญญาสิวัตโกโกนทัญโยอัญญาทีวาตโกโกนทัญโยติอิติติหัง อิติหิทังอายสเมโตโกนทัญญสสะอายาโกนทัญโย วะมานังอโหสิติ